หัวเกียร์แก้วคริสตัลดุดันไม่เกรงใจใคร ใส่ได้กับทุกรุ่นทั้งเกียร์ออโต้และธรรมดา หล่อเท่ไม่เหมือนใคร ใส่ไปที่ไหนก็ไม่มีใครเห็น เพราะอยู่ข้างใน อุ้ย หมุนง่าย หมุนไว ไม่ทันใจมาหมุนเอง แค่แตะไฟก็ติด ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย พิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปกติ 2,590 ลดให้เหลือเพียง 1,290 Limited Edition วัยรุ่นสร้างตัว มีที่ร้านเราร้านเดียวในประเทศไทย ไม่เชื่อไปลองดู มีบริการเก็บเงินปลายทาง จ่ายเงินหน้าบ้านไม่ต้องจ่ายก่อน สักบาทเดียว ต้องจัดแล้ว